ทุกคนคงรู้จักตำนานอ้ายอ่วมอกลอย คดีโจรสุดโหด หนึ่งในคดีประหารนักโทษที่น่าสะพรึงกลัวมากที่สุดในสังคม ที่ยังใช้กฎหมายโบราณคือ คดีของอ้ายอ่วมอกลอย โจรผู้ร้ายแถบหัวเมืองมณฑลอยุธยา เมื่อถูกจับได้ก็ต้องโทษประหาร โดยให้เพชฌฆาตใช้ขวานตัดหัวให้ขาดเป็นสองท่อน เพื่อให้โจรผู้ร้ายตามหัวเมืองหวาดกลัวและหลาบจำ ประวัติของไอ้อ่วมไม่มีกล่าวไว้เท่าใดนักครับ สันนิษฐานว่าพื้นเพเดิมนั้นเป็นคนบ้านอกลอย แถบจังหวัดรอยต่อสิงห์บุรี หรืออ่างทองในปัจจุบัน ไอ้อ่วมเป็นหัวหน้าพวกโจรผู้ร้ายแถบหัวเมืองมณฑลอยุธยา มีพรรคพวกหลายสิบคนครับ โดยคดีไอ้อ่วมเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2414 ในสมัยต้นรัชกาลที่ 5 ซึ่งขณะนั้นเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เป็นผู้สำเร็จราชการโดยคดีนี้มีบันทึกไว้ในความทรงจำพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ความว่า ทางหัวเมืองมณฑลอยุธยา ด้วยเป็นโจรมีพวกมาก ทั้งที่ช่วยปล้นสะดมและช่วยแก้ไขในโรงศาลจนราษฎรพากันเกรงกลัว ไม่กล้าฟ้องร้อง แม้แต่จะรับเบิกความเป็นพยานที่ในศาลพวกโจรผู้ร้ายก็กำเริบได้ใจเที่ยวปล้นสะดมหนักขึ้น เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์รู้เข้าไม่ไว้ใจพวกเจ้าเมืองกรมการ เลือกหาข้าราชการที่ท่านไว้วางใจให้เป็นข้าหลวงแยกย้ายกันไปเที่ยวสืบจับโดยลับหลายทาง เล่ากันว่าข้าหลวงคนหนึ่งไปเห็นเรือแหวดเก๋งแจวสวนทางลงมาลำหนึ่งสำคัญว่าเป็นเรือเพื่อนข้าหลวงที่ขึ้นไปสืบจับผู้ร้ายด้วยกัน เบนเรือเข้าไปหมายจะไต่ถามข้อราชการ เมื่อเข้าไปใกล้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเปิดม่านเก๋งเรือแหวดลำนั้นกวักมือเรียกและชี้มือไปในเก๋งก็รีบไปขึ้นเรือแหวดจับได้ตัวไอ้อ่วม หัวหน้าผู้ร้ายตัวสำคัญคนหนึ่งซึ่งกำลังนอนหลับอยู่ด้วยผู้หญิงถูกไอ้อ่วมชวนเอามาข่มขืนใจให้เป็นเมียได้ช่องจึงบอกให้ข้าหลวงจับมีข้าหลวงอีกสายหนึ่งจับได้ไอ้โพหัวหน้าสำคัญอีกคนหนึ่งที่ตำบลม่านสาย แต่นั้นพวกราษฎรเชื่ออำนาจรัฐบาลก็กลับเป็นใจช่วยสืบจับโจรกับพวกได้อีกเป็นอันมากพอจับหัวหน้าโจรได้เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ก็ขึ้นไปยังพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยผู้พิพากษาตุลาการไปตั้งศาลรับสั่งชำระพิพากษาในทันที พวกหัวหน้าโจรที่ต้องโทษถึงประหารชีวิตนั้น เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์สั่งให้ประหารชีวิตด้วยเอาขวานตัดหัวให้ขาดเป็นสองท่อนที่หน้าเพนียดของช้างแห่งหนึ่งให้ผ่าอกที่วัดชีตาเห็น อีกแห่งหนึ่งป่าวร้องให้คนมาดู โดยหวังจะให้คนพายสยดสยอง เรื่องนี้แม้ใครจะติเตียนว่าลงอาชญาอย่างทารุณก็ต้องยอมรับว่าได้ผลตามท่านหวัง โดยโจรผู้ร้ายตามหัวเมืองเงียบสงัดลงในทันที สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพส่งเล่าไว้เพียงเท่านี้ ขณะที่ประชุมพงศาวดารภาคที่ 8 จดหมายเหตุหวนของจมื่นเก่งศิลป์ได้เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับคดีอ้ายอ่วม สรุปได้ว่าเมื่อวันที่ 4 ค่ำเดือน 12 ได้จับอ้ายโพกับอ้ายชื่น ซึ่งเป็นพรรคพวกของอ้ายอ่วม จับได้ที่บ้านสาย ครั้นถึงวันแรม 8 ค่ำก็ประหารชีวิตทั้งสองโดยการผ่าอกตัดหัวที่วัดชีตาเห็นบ้านปากไฮหรือผักไฮต่อมาในวันขึ้น 1 ค่ำเดือนอ้ายประหารชีวิตอ้ายอ่วมและพรรคพวกคืออ้ายคงอ้ายใหญ่อ้ายรงโดยวิธีตัดท่อนกลางลำตัว ส่วนพรรคพวกโจรผู้ร้ายอีก 9 คนให้ฟันคอ สัปดาห์ต่อมาก็ประหารชีวิตพรรคพวกอ้ายอ่วมอีก 11 คน นอกจากนี้ได้ส่งตัวนักโทษ 31 คนไปเป็นทหารอีก 9 คนส่งเข้าคุก หลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังปรากฏในกองเพลงยาวนายตาก ซึ่งกล่าวถึงการตามเสด็จพระราชดำเนินของรัชกาลที่ 5 ในการประพาสทุ่งกรุงเก่าเมื่อปีพ.ศ. 2414 ได้กล่าวถึงการประหารชีวิตอ้ายอ่วมกับพรรคพวกไว้ด้วย โดยระบุว่ารัชกาลที่ 5 พระราชทานดาบกับขวานอาญาสิทธิ์สำหรับประหารนักโทษกลุ่มนี้โดยเฉพาะ ไอ้พวกโจรเหล่านี้ถึงที่ตายเป็นผู้ร้ายเสี้ยนแผ่นดินหมิ่นทนง จึงประทานดาบกับขวานอาญาสิทธิ์ไปประหารพลาดชีวิตให้ผุยผง อ้ายอ่วมกับอ้ายคงถูกประหารด้วยการบั่นสองท่อนให้ปลงชีวาลัย พรรคพวกอีก 9 คนถูกตัดหัวโดยมีเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เป็นประธานในการประหารในวันนั้น ในการนี้รัชกาลที่ 5 ไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการประหาร โดยเสด็จพระราชดำเนินเลยที่ประหารไปก่อนแล้วจึงเริ่มการประหาร เมื่อประหารแล้วเสร็จ พวกชาวเมืองปรีเปรมเกษมสันต์ว่าแต่นี้จะเป็นสุขไปทุกวันต่างพากันอวยพรสลอนไป ไม่ปรากฏรายละเอียดว่าไอ้อ่วมได้กระทำการเลวทรามอย่างไร มีระบุเพียงฉุดผู้หญิงมาทำเป็นเมีย แต่เมื่อได้ขึ้นชื่อว่าโจรก็คงต้องปล้นทรัพย์สินของชาวบ้านเป็นแน่ และด้วยการต้องประหารแบบพิเศษ ถึงขั้นตัดตัวให้ขาดเป็นสองท่อนเช่นนี้แล้ว ไอ้อ่วมคงเป็นโจรผู้ร้ายที่ชั่วช้า เป็นที่ประหวั่นพรั่นพรึงของชาวบ้าน คงเป็นโจรใหญ่พอตัว เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นกษัตริย์พระองค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์ที่ขึ้นครองราชย์ขณะเป็นยุวกษัตริย์ เลยทำให้ผู้คนหวาดวิกฤตตกกันไปต่างๆนานา เกรงจะเหมือนยุวกษัตริย์สมัยกรุงศรีอยุธยาที่ทุกผู้ใหญ่ชิงราชบัลลังก์ทุกพระองค์ ยิ่งผู้สำเร็จราชการคือเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ก็ยิ่งวิกฤตกันหนักขึ้น เพราะชื่อว่าคำว่าสุริยวงศ์เหมือนเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ที่ชิงบัลลังก์ขึ้นมาเป็นพระเจ้าปราสาททอง ทั้งยังมีตำแหน่งเป็นสหมุกลาโหมเหมือนกันเสียอีก ประกอบด้วยกับ ตอนนั้นมีเหตุวุ่นวายหลายเรื่องในบ้านเมือง เรื่องใหญ่ก็มีสี่เรื่องคือ กงสุลอังกฤษเกิดผิดใจกับรัฐบาลไทย ถึงขั้นลดธงลง หมายถึงตัดพระราชไมตรี และเรียกเรือรบเข้ามาทำให้ประชาชนแตกตื่น เรื่องที่สองมีเงินปลอมเกลื่อนตลาด ถึงขนาดพ่อค้าแม่ค้าปิดตลาดไม่ขายของ ทั้งยังมีเรื่องโจรผู้ร้ายชุกชุม อั้งยี่ก็กำเริบ ขณะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกำลังประชวรหนักจากไข้ป่าที่พระราชบิดาเพิ่งสวรรคตจากโลกนี้ สถานการณ์จึงเอื้ออำนวยให้เกิดเรื่องร้ายขึ้นได้ตามความวิกฤต พระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยได้บันทึกไว้ในความทรงจำของกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ให้เห็นวิธีที่เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ระงับเรื่องเหล่านี้โดยอุบายทำให้บ้านเมืองสงบได้ความว่า เรื่องกงสุลอังกฤษลดธงนั้น ตัวกงสุลเยเนอรัส เวลานั้นไปยุโรปยังไม่กลับ ผู้รักษาการแทนคือนายเฮนรี่ อาลาบาสเตอร์ เป็นผู้วิวาท ด้วยเหตุที่พวกเจ้าภาษีฝิ่นได้บังคับบัญชาของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ไปจับฝิ่นเถื่อนที่โรงก๊วนพวกงิ้วข้างวัดสัมพันธวงศ์ เกิดต่อสู้กันจนไฟไหม้กวน แล้วลามไปไหม้ร้านค้าของพวกแขกในเขตบังคับของอังกฤษ ทรัพย์สินเสียหายไปมาก กงสุลอังกฤษว่าไฟไหม้เกิดจากพวกเจ้าภาษีเผาโรงก๊วน จะให้ลงโทษและจ่ายค่าเสียหายให้พวกแขก ฝ่ายเจ้าภาษีแก้ว่าพวกงิ้วจุดไฟเผาโรงก๊วน ซึ่งหนีออกหลังโรง กงสุลไม่เชื่อ จะให้ตั้งข้าหลวงไต่สวนร่วมกับกงสุลตามข้อสัญญาว่าด้วยคนในบังคับของทั้งสองฝ่ายวิวาทกัน เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ไม่ยอมว่าเจ้าภาษีฝิ่นไม่ได้วิวาทกับแขกในเขตบังคับอังกฤษจึงไม่ตรงกับสัญญา แต่รับว่าจะให้เงินทดแทนพวกแขกเท่าทุนที่ไฟไหม้ กงสุลก็ไม่ยอมจึงวิวาทกัน เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์รู้ว่านายอาบาบัตเตอร์กับนายนอกหรือตัวกงสุลเยเนรัตก็ไม่ค่อยกินเส้นกัน จึงพยายามโต้แย้งถ่วงเวลาจนนายนอกกลับมาถึงพูดกับฉันมิตร ให้เห็นว่าการเอากรณีเล็กน้อยขนาดนี้มาเป็นเหตุวิวาท ในขณะที่บ้านเมืองกำลังฉุกเฉินโดยเปลี่ยนราชการจะเป็นการเสียประโยชน์ของรัฐบาลทั้งสองฝ่าย นายนอกเห็นชอบจึงยอมถอนคดี ส่วนเรื่องลดทนนายอาบาบัตเตอร์ชี้แจงว่าที่จริงเป็นเพราะเชือกชักธงขาดจึงไม่ได้ชักธงในวันเตรียมต่อเชือกไม่ใช่ลดธงทางการเมือง เรื่องราวจึงยุติลงด้วยดี แต่ทำให้นายอาราบัตเตอร์ลาออกกลับไปอังกฤษ ฝ่ายแม่ทัพเรืออังกฤษประจำฮ่องกงที่ถูกเรียกให้มานายพลแกปเปได้ข่าวว่าเปลี่ยนราชการใหม่จึงเข้ามาด้วยตนเองเข้าร่วมพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก เรื่องที่สองคือเงินปลอม เดิมใช้เงินตราพดร่วง3ขนาดคือ บาทสลึง1ใน4ของบาท เฟือง1ใน8ของบาท ราคาต่ำกว่านั้นใช้เบี้ย เป็นหอยที่เก็บมาจากทะเล ตั้งค่า1ใน 6,400 ของบาท ถึงรัชกาลที่ 4 มีเรือสินค้าจากต่างประเทศมามาก พวกต่างประเทศเอาเงินเหรียญเม็กซิโกมาซื้อสินค้า แต่คนขายไม่รับเพราะไม่รู้จัก พวกพ่อค้าจึงเอาเงินเหรียญเม็กซิโกมาขอแลกที่พระคลังสมบัติก่อนไปซื้อสินค้า และมาแลกกันจนพระคลังผลิตเงินมาไม่เพียงพอ เพราะเงินพดร่วงทำด้วยมือ ทำทั้งกลางวันและกลางคืนได้เพียงวันละ 2,400 บาทเป็นอย่างมาก จึงทำให้การค้าฝืดเคือง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดให้สั่งเครื่องจักรมาตั้งโรงกษาปณ์ในปีพ.ศ. 2403 ทำเงินตราเปลี่ยนรูปเป็นเหรียญคงราคาบาท สลึง เฟืองตามเดิม ส่วนเบี้ยให้เลิกใช้ เปลี่ยนเป็นเหรียญทองแดงสองอย่าง อย่างหนึ่งเรียกว่าสิเมียตาครึ่งเฟือง คือ1ใน16ของบาท อีกอย่างเรียกว่าเสี้ยว เป็น1 ใน 4ของเฟือง ราคา1 ใน 32ของบาท ต่ำลงมาให้ทำเป็นเหรียญดีบุกขึ้นสองอย่างเรียกว่าอัด เป็น1 ใน 8ของเฟือง เท่ากับ1 ใน 64ของบาท อีกอย่างเรียกว่าโสฬสราคา1 ใน 10ของเฟือง เป็น1 ใน 128 บาทของบาท แต่ดีบุกเป็นของอ่อนหล่อง่าย และหาได้ง่ายในประเทศนี้ จึงมีผู้ทำอัดและโสฬสปลอมในกรุงเทพ ครั้นตรวจตาจับกุมกวดขัน ก็ย้ายลงไปทำตามหัวเมืองมลายู แล้วลอบส่งเข้ามาในกรุงเทพ จนอัดปลอมมีแพร่หลาย ราษฎรไม่รู้ว่าอันไหนปลอมอันไหนจริง พากันรังเกียจไม่รับอัดและโสฬส แต่ถ้าไม่รับก็เกรงว่ารัฐบาลจะเอาผิด ถึงกับปิดร้านไม่ขายของ พอเปลี่ยนราชการได้ 13 วัน ก็มีประกาศให้เอาเหรียญทองแดงและดีบุกของรัฐบาลมาแลก จะให้ราคาเต็มเพียง 15 วัน หลังจากนั้นจะลดราคาเหรียญทองแดงซีกลงเป็นอันและอัด ลดราคาเหรียญทองแดงเสี้ยวลงเป็นอันละโสฬส ลดราคาเหรียญอัดดีบุกลงเป็นอันละ10 เบี้ย และลดราคาเหรียญโสฬสลงเป็นอันละ5 เบี้ย และทำเหรียญดีบุกตารัชกาลที่ 5 ขนาดเท่าเหรียญอัดของเดิม เรื่องเงินอัดปลอมก็สงบลง แต่ไม่นานก็มีปัญหาอีก เพราะทองแดงและดีบุกมีราคาสูงขึ้น มีราคามากกว่าค่าเงินที่ใช้ จึงมีคนรวบรวมเหรียญทองแดงและดีบุกส่งไปหลอมขายในต่างประเทศ จนเงินที่หมุนเวียนในตลาดไม่เพียงพอใช้ ราษฎรจึงหันไปซื้อปี่ถ้วยที่นายอากรบ่อนเบี้ยสั่งออกมาจากเมืองจีนสำหรับการเล่นเบี้ย พวกจีนจึงได้กำไรจากการสั่งปี้เข้ามาขายให้ราษฎรใช้กัน รัฐบาลจึงสั่งทำเหรียญทองแดง ซีก เสี้ยว อัด และโสฬสจากยุโรปเข้าใช้ในปีพ.ศ. 2417 การเงินในตลาดจึงเรียบร้อยมาตั้งแต่นั้น เรื่องเกิดผู้ร้ายชุกชุมนั้นเป็นนิสัยของคนพาลในประเทศนี้ เมื่อเจ้าพนักงานปกครองอ่อนเมื่อใดก็กำเริบ พอเปลี่ยนราชการได้ไม่นาน มีโจร5 คนบังอาจปล้นกุฏิพระวัดพระเชตุพนฆ่าพระธรรมเจดีย์ตาย ต่อมาก็มีเรื่องฆ่ากัปตันสมิธนำร่องกัปตันตายอีก เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ให้สืบจับโดยกวาดขันแต่ตัวประหารภายใน15 วันทั้งสองคดี จนผู้ร้ายในกรุงเทพก็สงบ แต่ไปชุกชุมทางหัวเมืองมณฑลอยุธยา ทั้งยังเป็นโจรมีเส้นช่วยปล้นและช่วยแก้คดีในศาล จนราษฎรพากันเกรงกลัวไม่กล้าฟ้องร้องหรือรับเบิกความเป็นพยานในศาล พวกผู้ร้ายก็กำเริบปล้นหนักขึ้น เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์จึงไม่ไว้ใจใคร จึงได้จัดการอย่างหนักกับเหตุการณ์ข้างต้นที่กล่าวมาครับ เรื่องพวกจีนทั่วเฮียหรือเรียกกันในสมัยนี้ว่าอังยี่มีขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ด้วยมีเรือสินค้าเข้าออกมากขึ้น ทั้งยังมีโรงสีโรงเลื่อยเกิดขึ้นในกรุงเทพหลายแห่ง ต้องใช้คนงานมาก แต่คนไทยไม่นิยมรับจ้างเป็นกรรมกร พวกพ่อค้าจึงต้องหาคนจีนมาเป็นแรงงาน พวกคหบดีที่มีทุนถึงกลับไปหาจีนเลวจากเมืองจีนมาเป็นแรงงาน พวกเฒ่าแก่ค้าขายหรือรับทำภาษีอากร มักจะฝากตัวอยู่กับเจ้านายและข้าราชการผู้ใหญ่ เมื่อมีกุลีมากจนต้องแย่งงานกันทำและเกิดการกระทบกระทั่งกัน จึงเอาวิธีสมาคมลับในเมืองจีนที่เรียกว่าอังยี่มาใช้หลวงพวกพลร่วมน้ำสาบานมาช่วยกัน และมีตั้งขึ้นมาหลายคณะ เมื่อมีกำลังมากขึ้น พวกอังยี่ก็กำเริบ ไม่เพียงแต่การกับคนจีนด้วยกันเท่านั้น ยังปล้นราษฎรไทยในหัวเมืองด้วย แม้จะจับตัวได้ ราษฎรก็ยังหวาดหวั่นเกรงว่าจะแพร่เข้ามาถึงกรุงเทพ ในตอนเปลี่ยนรัชกาลใหม่เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ได้สืบจับหัวหน้าอังยี่ได้หลายราย บางคนก็เป็นเฒ่าแก่ที่ฝากตัวอยู่กับท่านกลับเป็นหัวหน้าอังยี่เสียเอง ต่างยอมรับสารภาพผิด ขอพระราชทานโทษ จึงพิพากษาเพียงให้คำสัตย์สาบาน สัญญาว่าจะไม่ประพฤติร้ายเป็นเสี้ยนหนามแผ่นดินอีก แม้กระนั้นเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ก็ยังไม่วางใจ จัดให้มีการฝึกซ้อมทหารที่สนามชัย เชิญสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จทอดพระเนตรเนืองๆบางวันก็ให้ยิงทั้งปืนใหญ่ปืนน้อยทำนองประลองยศ บางวันก็ผูกหุ่นเป็นข้าศึก แล้วเอาช้างเข้าไล่แทง เป็นการขู่ให้พวกอังยี่เกรงกลัวทำให้อังยี่สงบมาช้านาน ในบ้านเมืองไม่ว่ายุคไหนมีทั้งคนดีและคนเลว ฉะนั้นคนที่มีหน้าที่ปกครองและรักษากฎกติกาของสังคม ต้องเอาจริงเอาจังไม่ให้คนเลวทำตัวเป็นเสี้ยนหนามของสังคม เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองได้ หากไม่ยอมเลิกลาก็ต้องใช้มาตรการที่รุนแรงขึ้น จนสยบความชั่วเหล่านั้นได้ครับ เรื่องราวหลวงพ่อฮองวัดช่องลม และเสือแปนจอมโจรแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง ขอย้อนกลับไปในอดีตที่เมืองราชบุรียังมีขุนโจรกระเดื่องชื่อ คือเสือแปนจอมโจรแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง เรียกว่าทุกคนคงได้ยินกิตติศัพท์ตั้งแต่ราชบุรี สมุทรสงคราม แม้แต่เด็กกำลังร้องไห้ หากพูดว่าไอ้เสือแป้นมา เด็กหยุดร้องทันที ก่อนที่เสือแป้นยังไม่มาเป็นโจร ตอนนั้นเสือแป้นเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคล่องวัดช่องลม และได้รับการสักยันต์ต่อมาเสือแป้นถูกความกดดันหลายสิ่งหลายอย่าง จึงหันเหมายึดอาชีพเป็นโจรเที่ยวปล้นสะดมชาวบ้าน ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว ถึงแม้เจ้าหน้าที่จะออกปราบปรามเคยปะทะกับเสือแป้นแบบประจันบาน เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถทำอะไรเสือแป้นได้ เพราะว่าหนังเหนียว คือหนังคงกระพัน อาวุธทุกชนิดของเจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำอันตราย แม้แต่ผิวหนังของเขาได้ เสือแป้นจึงหนีรอดมาทุกครั้ง ในที่สุดทางการจึงวางแผนโดยให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกับสมุนเสือแป้น ใช้วิธีจ้างให้ลูกสมุนทำร้ายให้สลบ เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปจับกุมโดยง่ายดาย ลูกสมุนของจอมโจรพอเห็นเงินก้อนโตเลยเกิดความโลภจึงวางแผนทรยศต่อลูกพี่ เมื่อเสือแป้นนอนหลับ ลูกน้องได้ใช้ไม้พองตีจนสลบ เจ้าหน้าที่จึงกูเข้าไปจับกุม หลังจากเสือแป้นถูกส่งตัวฟ้องศาลได้ตัดสินประหารชีวิต ในยุคนั้นการประหารนักโทษ ทางราชการใช้วิธีนำผู้ต้องหามัดติดกับเสา แล้วเพชฌฆาตจึงลงมือฟันคอด้วยดาบ เมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไปว่าเสือแป้นถูกจับได้ ได้ถูกนำตัวไปตัดศีรษะ ประชาชนนับหมื่นต่างมุงดูการล้นหลามหน้าลานประหาร โดยมีพระยาไกรเพชรรัตนสงคราม สมุหเทศบาลเป็นประธาน ส่วนเพชฌฆาตนั้นได้เตรียมการจากกรุงเทพ คือหมื่นสาหัสเป็นดาบหนึ่งคนฟันคอ ส่วนนายอ้นเพชฌฆาตเป็นดาบสองคนลำล่อและเชือด พอได้กำหนดเวลาเจ้าหน้าที่ได้นำตัวเสือแป้นผูกคอมัดติดกับเสาประหารท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของมารดาและบรรดาญาติพี่น้องที่เคยห้ามปรามแต่ไม่เชื่อฟัง พอได้เวลาเสียงปี่กลองก็เริ่มขึ้น เพชฌฆาตก็ได้รำหลอกล่อไปตามจังหวะเสียงปี่เสียงกลอง พอรัวๆเพชฌฆาตดาบหนึ่งก็เงื้อดาบขึ้นสุดแขนฟันลงไปตรงบั้นคอของเสือแป้นทันที แต่ว่าคมมีดไม่สามารถระคายผิวหนังของเสือแป้นได้ แม้แต่ริ้วรอยก็เหมือนเป็นลายหนามเกี่ยวเท่านั้น สร้างความตื่นตะลึงแก่ผู้ที่มาดูในวันนั้น ดาบหนึ่งฟันไม่เข้า เจ้าดาบสองเลยใช้มีดคาบเชือดเฉือนทันที แต่ทว่าก็ระคายผิวไม่ทั้งที่ดาบของเพชฌฆาตเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์เคยฟันคอนักโทษที่มีอาคมขลังขาดกระจุยมานักต่อนักแล้ว เลยต้องเข้าไปกราบเรียนเจ้าขุนทศเห็นจะต้องใช้วิธีอื่น พระยาไก่เพชรรัตนสงครามจึงตัดสินใจให้นำกระทะมาต้ม เมื่อมารดาเห็นเช่นนั้นจึงได้ขันอาสากับท่านเจ้าคุณว่าจะช่วยเกลี้ยกล่อมลูกชายให้เองให้ถอนอาถรรพ์เพราะไม่อยากเห็นลูกชายต้องทนทุกข์เวทนาเช่นนั้นเมื่อมารดาเสือแป้นเข้าไปเกลี้ยกล่อมบุตรชายให้ถอนอาถรรพ์ในที่สุดเสือแป้นบอกให้มารดาตักน้ำมาและตัวเองทำน้ำมนต์ให้มารดาไปรดที่หัวพร้อมกับเอาน้ำมนต์ลูบไปที่อักขระยันต์ด้านหลัง3 ครั้งแล้วก้มลงกราบมารดาเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นเพชฌฆาตก็ทำพิธีประหารต่อไปเพราะดาบหนึ่งฟันลงก้านคอเท่านั้นคอกาดกระเด็นเลือดพุ่งกระฉุดกระจายไปทั่วสิ้นสุดชีวิตความชั่วของเสือแป้นซึ่งเรื่องนี้เป็นที่โจษจันกันไปทั่วว่าเสือแป้นหนังเหนียวเพราะหลวงพ่อคองท่านสักยันต์ให้ตั้งแต่นั้นมานักเรียนถิ่นไหนก็เดินทางมาให้หลวงพ่อคองท่านสักยันต์ให้และถวายตัวเป็นลูกศิษย์พุทธคุณพระท่านช่วยทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนดีหรือคนเลวก็ตาม พุทธคุณพระไม่แบ่งชั้นวรรณะมันอยู่ที่กรรมของแต่ละคน ประสบการณ์ด้านพุทธคุณเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อคอง เป็นเหรียญหล่อที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากโดยเฉพาะทางด้านคงกระพันชาตรีเป็นที่ประจักษ์ของชาวจังหวัดราชบุรีเพราะเหตุที่ลูกศิษย์ของท่านหลายคนคงกระพันหนังเหนียวยิงฟันไม่เข้า ดังนั้นกรณีของเสือฮวยกับเสือแป้นฉายเสือฮวยสมัยก่อนถือเป็นจอมโจรที่มีชื่อเสียงว่าหนังเหนียวท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อห้องนอกจากหลวงพ่อห้องให้เหรียญหล่อไว้ที่ตัวทำให้กับเสือฮวยหนังเหนียว จนเมื่อเสือฮวยถูกจับและถูกพิพากษาให้ประหารชีวิตในวันเข้าสู่แดนประหารคมมีดของเพชฌฆาตไม่สามารถทำอันตรายเสือหุยได้จนกระทั่งทางการต้องไปขอร้องเกลี้ยกล่อมให้ยอมรับโทษแต่โดยดีเพราะขืนฟันอย่างนี้จะทำให้ช้ำตายทรมานยิ่งเสียกว่า เสือหุยที่ยอมปลงใจยอมรับโทษและยอมเอาเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อห้องที่ซุกซ่อนไว้ออกจากร่างกาย ศีรษะของเสือหุยก็หลุดกระเด็นออกจากร่างกายของเสือร้ายทันทีชดใช้เวรกรรมที่ก่อไว้พระครูอินทเขมาจารย์หรือหลวงพ่อห้องพุทธสโรวัดช่องลมจังหวัดราชบุรีเจ้าของตำนานเหรียญหล่อคงกระพันเมืองราชบุรี ชาติภูมิของพ่อคองพุทธสโร ท่านเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2388 ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีบิดาชื่อแสงและมารดาชื่อนาค แต่บทความของอาจารย์เภาสุกุลตสุด ที่ท่านได้บันทึกในหนังสืออาณาจักรพระเครื่องว่าโยมบิดาของท่านเป็นคนจีน ชื่อแปะ โยมมารดา ชื่อขำ อยู่ที่บ้านท่าเสาอำเภอเมือง จากบันทึกไม่ปรากฏว่ามีพี่น้องจำนวนกี่คน แต่ที่สามารถสืบทราบได้คือมีน้องชายหนึ่งคนชื่อพระครูประหลัดคืน หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อเล็ก ซึ่งต่อมาหลวงพ่อเล็กนี่เองที่เป็นเจ้าวาดอันดับถัดมาจากหลวงพ่อห้อง หรือหลวงพ่อใหญ่ผู้เป็นพี่ชาย หลวงพ่อห้องท่านอุปสมบทเมื่อปี 2409 เมื่อท่านอายุครบบวชหลวงพ่อห้องได้อุปสมบทที่วัดช่องลม โดยมีท่านเจ้าวาดวัดช่องลมในขณะนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์พระประหลัดจันทร์วัดพญาไม้เป็นพระกำวาจาจารย์ และหลวงพ่อเรืองวัดท้ายเมืองเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าพุทธสาโร เมื่อบวชแล้วหลวงพ่อห้องท่านประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย และบำเพ็ญศาสนกิจของสงฆ์ถูกต้องตามพุทธบัญญัติทุกประการ เนื่องจากท่านปฏิบัติเคร่งในพระธรรมวินัย ทรงศีล จริยวัตร ปฏิบัติศาสนกิจโดยมิขาดตกบกพร่อง เมื่อท่านได้เป็นสมภารปกครองวัด ท่านได้บูรณะปฏิสังขรณ์และก่อสร้างถาวรวัตถุเช่น พระอุโบสถ ศาลาการเปรียญ หอสวดมนต์กุฏิและอื่นๆอีกมากมาย คณะสงฆ์เห็นคุณงามความดีของท่าน จึงแต่งตั้งให้ท่านดำรงตำแหน่งดังต่อไปนี้ ในปีพ.ศ. 2532 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูอินทเขมา ตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดในปีพ.ศ. 2455 ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีในปีพ.ศ. 2461 ด้วยเหตุท่านชรามาก จึงโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกิตติมศักดิ์ หลวงพ่อห้องเคร่งครัดในพระธรรมวินัย มีจริยวัตรที่น่าเลื่อมใส ท่านได้ช่วยระงับอธิกรณ์น้อยใหญ่ และบริหารคณะสงฆ์ด้วยดีเสมอมา นอกจากนี้ท่านยังได้บำรุงพระพุทธศาสนาโดยการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆ ภายในวัดช่องลมให้เจริญรุ่งเรืองมาโดยตลอด นอกจากนี้ท่านยังได้ช่วยเหลือวัดอื่นในจังหวัดราชบุรีตามกำลังและสติปัญญาของท่าน ในปีปีหนึ่งจะมีผู้มาขออุปสมบทกับท่านเป็นจำนวนมาก ในปีพ.ศ. 2469 ด้วยสังขารและการทำงานอย่างหนักของหลวงพ่อห้อง จึงเริ่มมีอาการอาพาธจนราวต้นเดือนพฤษภาคม หลวงพ่อห้องก็เริ่มอาพาธหนักขึ้น แพทย์มาเยียวยารักษาท่าน แนะนำให้หลวงพ่อห้องฉันอาหารมื้อเย็นเพิ่ม เพื่อจะได้ช่วยให้อาการดีขึ้น แต่ด้วยท่านเคร่งครัดในพระธรรมวินัย ท่านไม่ยอมฉันอาหารมื้อเย็นเลย ท่านบอกกับลูกศิษย์ที่เฝ้าดูแลท่านว่า ถึงแม้จะถึงชีวิตก็จะไม่ขอล่วงพระธรรมวินัย แม้แต่ผิดเล็กน้อยก็จะไม่ยอม ในที่สุดอาการอาพาธในครั้งนั้น เป็นต้นเหตุให้หลวงพ่อห้องมรณภาพในวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2469 ในเวลาตี 4 กับ 55 นาที ในท่านั่งสมาธิ สิริอายุรวมได้ 82 ปี พรรษาที่ 61 ในด้านวัตถุมงคล หลวงพ่อห้อง หรือพระครูอินทเขมา วัดช่องลม จังหวัดราชบุรี เป็นเจ้าของเหรียญหล่อโบราณที่มีอายุเก่าแก่เหรียญหนึ่งของชาวราชบุรี เป็นเหรียญหล่อโบราณที่มีประสบการณ์สูงมาก โดดเด่นในพุทธคุณ โดยเฉพาะคุณวิเศษทางด้านคงกระพันชาตรี ชนิดที่ว่าแมลงวันไม่ได้กินเลือด โดยรูปพิมพ์ลักษณะของเหรียญและประสบการณ์นี้เอง ในอดีตจึงเข้าใจผิดว่าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เหรียญหล่อโบราณของพระครูอินทเขมาหรือหลวงพ่อห้อง นับได้ว่าเป็นเหรียญหล่อโบราณที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดราชบุรี เหรียญหล่อหลวงพ่อห้องวัดช่องลม ปี พ.ศ. 2465 เนื้อทองเหลือง ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อห้องนั่งขัดสมาธิห่มจีวร พาดผ้าสังฆาฏิ เหนือศีรษะหลวงพ่อมีอักขระขอมสี่ตัว เขียนว่า พุทธสังมิ ด้านหลังมีอักขระขอมจำนวนสี่แถว อ่านว่า อะสัง วิสุโร ปุสะภุ พะมะอะอุ ประวัติความเป็นมาของวัดช่องลมนั้น วัดช่องลมตั้งอยู่บนถนนสายเพชร ตำบลม่านเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี มีหลวงพ่อแก่นจันทร์เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในวัด เดิมชื่อช้างล้ม ในอดีตบริเวณวัดเป็นป่าไผ่ มีโขลงช้าง และมาอาศัยหากินอยู่บริเวณนั้น เมื่อช้างเกิดป่วย เจ็บ และล้มตาย ก็จะตายบริเวณนั้น จึงเป็นเหตุให้ชาวบ้านในบริเวณนั้นขนานนามว่าวัดช้างล้ม